สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะเร็วสักหน่อยนะครับ ไลน์ ID นะครับ ติดต่อ 0954124443 แล้วก็ Saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID เหมือนเดิมนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ แต่คือผมจะทยอยตอบนะครับ ก็ ช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ เข้าที่ Facebook แล้ว search หากลุ่ม SaranromCoinChannel นะครับ กดเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดยืนยันเข้าร่วมกลุ่มให้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียด การใช้พื้นที่ในกลุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแกะกล่องนะครับรีวิว <coughs> ขอพูดนิดนึงนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 สิงหานะครับ วันแม่แห่งชาตินั่นเองนะครับ ก็ ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ภารกิจนะครับ ก็เพิ่งจะว่างนะครับเนี่ย เพิ่งได้มาแกะกล่องนะครับ วันที่ 12 2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ อันนี้กล่องแรกนะครับ กล่องแรกเพิ่งได้แกะ2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ของคุณพี่ท่านนี้นะครับ มาจากนครนายก เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ ว่าพี่เขาส่งเหรียญอะไรมาขายกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ช้าไปหน่อยนะครับ คือติดภารกิจ ค่อนข้างจะ หลากหลายหน่อยนะครับ วันนี้วันแม่นะครับ <laughs> ก็มาเพิ่งได้แกะนะครับ เนี่ย2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวรีบแกะรีบโอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะพยายาม ไปกันเร็วๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรีบแกะแล้วเดี๋ยวรีบโอนยอดให้พี่เขานะครับ ก็ <coughs> ติดต่อทางไลน์นะครับผมน่าจะจำไม่ผิดนะครับ ส่วนใหญ่จะติดต่อทางไลน์นะครับ ก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็มาคุยราคาแจ้งราคากันนะครับ <coughs> มี 3 รายการนะครับ 1 บาทครุฑ มองไม่เห็นขออภัยนะครับ 1 บาทครุฑ เหรียญ600 บาทกาญจนาเหรียญ5ปี46นะครับเอ้ยมีเดี๋ยวเห็นเลขที่บัญชีนะครับ ก็ <coughs> ขอสงวนไว้นิดนึงนะครับ กลัวเผื่อมันจะผิด อะไรนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ สาขาท่าอากาศยานนะครับของคุณพี่ท่านนี้นะครับ มาแล้วครับ <laughs> มันก็บางทีมันเร่งรีบมันก็ตื่นเต้นนะครับมันอาจจะลนๆสักนิดนึงนะครับไม่อาจจะไม่เป็นธรรมชาติสักนิดนึงนะครับ ก็ พยายามรีบนะครับ อันนี้พี่เขาแพ็คมาอย่างนี้นะครับ ก็แบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ50 เหรียญอันนี้600 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูเฉยๆผมไม่ได้นับนะครับ ดูเหรียญบาทครุฑก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ก็ คละสภาพมานะครับ โอเคนี่นะครับ ก็ดูกันผ่านๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็มีหลากหลายสภาพนะครับมีดำมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า <coughs> คัดให้ผมนิดนึงก็ได้นะครับว่าดำน้อยๆหน่อยแต่คือส่วนใหญ่อะถ้าขายก็คือส่งมาหมดก็คือผมก็เข้าใจนะครับถึงจะส่งดำมาแต่ผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่า <coughs> ราคาที่ผมประเมินไปนะครับผมก็ต้องตีราคาเผื่อมีเหรียญดำแบบนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีกรณีแบบ ส่งเหรียญมาขายนะครับผมก็เคยขายแล้วก็มีบางท่านนะครับผมไม่ได้หมายถึง <coughs> ระบุว่าใครนะครับไม่ได้หมายถึงพี่เจ้าของเหรียญนี้นะครับเหมือนกับ <coughs> การขายบางทีก็อาจจะมีเหรียญดำแบบเนี้ยนะครับ ไว้ด้านในนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปรวมๆให้ผมดูนะครับซึ่งผมก็ประเมินราคาไปนะครับบางครั้งผมประเมินราคาไปเหรียญละ20 บาทนะครับ ก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงนะครับเพราะว่าเผื่อมันมีเหรียญแบบนี้ นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับก็ พูดคุยกันได้นะครับทำความเข้าใจกันอยากให้ ใจเขาใจเรานะครับคือแบบเข้าใจในส่วนของพ่อค้าด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ต้องเผื่อไว้นะครับแต่ว่า ผมไม่ได้หมายความว่ามาไม่สวยทั้งหมดนะครับมาสวยก็มี นะครับมาแบบขาแว่นสวยๆก็มีนะครับอันนั้นก็คือแบบ มันก็คละคละกันไปนะครับราคาก็คือ <coughs> ถ้ามาแบบเนี้ย ผมแจ้งไว้เลยผมซื้อเหรียญละ20นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปนมาแบบนี้ด้วยนะครับก็ การเสนอราคาบางทีก็ผมไม่เจตนาที่จะกดราคานะครับเพราะว่า ผมเสนอราคาที่ผมซื้อได้นะครับถ้า มีท่านะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าน้อยเกินไปนะครับก็คือยังไม่ต้องขายอันนั้นก็คือจบ นะครับก็คือเราคุยกันได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็110เหรียญนะครับเดี๋ยวผมขอไม่นับนะครับก็ <coughs> เดี๋ยวผมค่อยนับเองนะครับเดี๋ยวจะใช้เวลามากเกินไปนะครับ แล้วก็ยังมีอีกพี่เขาส่งมา3รายการนะครับอันนี้เป็นรายการแรกนะครับ อันนี้ผมแจ้งหรือยังครับว่าส่งมาจากจังหวัด นครนายกนะครับ จากจังหวัดนครนายกผมไม่แน่ใจว่าผมเคยคุยกับพี่เขาครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็หายไปนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สรุปสุดท้ายก็คือ เราได้ซื้อขายกันนะครับคุยมานานหรือว่าไม่เคยคุยเพิ่งคุยกันครั้งแรกก็คือสรุปก็คือเราก็ได้ทำการซื้อขายได้เป็นแบบยังไง พูดคุยซื้อขายกันนะครับเหรียญครุฑดูไปแล้วนะครับ100เหรียญแล้วก็ <coughs> เหรียญ5ปี46นะครับ5บาทขายได้400นะครับ เหรียญนี้อาจจะมีบินสักหน่อยแต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับก็ผมซื้อ400นะครับแต่เหรียญนี้ผมน่าจะขายได้ไม่ถึง500นะครับ เพราะว่ามันบินมาแบบนี้นะครับแต่ก็คือตกลงซื้อราคาไหนก็คือราคานั้นนะครับก็คือไม่เป็นไรนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับมีเส้นกระเบื้องหน้าบอ นี่ก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นบล็อกธรรมดามีเส้นกระเบื้องหน้าบอเช่นเดียวกันนะครับ รายการที่2 <coughs> แล้วรายการที่3นะครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ600 บาทหน้าเหรียญ600 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ มีร่องรอย นะครับ <coughs> แต่ว่าร่องรอยพวกนี้ผมว่าเนื้อเงินนะมันจะทำความสะอาดได้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมแจ้งไว้เลยนะครับผม ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อ เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผลิตเยอะแล้วก็ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับอันเนี้ย <coughs> คือผมแจ้งราคาพี่เข้าไปนะครับผมซื้อได้ในราคาเหรียญละ700 บาทอันนี้คือพูดตรงๆนะครับซื้อได้700 บาทนะครับเพราะว่า <coughs> เหรียญนี้ผมซื้อมา700ผมก็จะขายในราคา800นะครับซึ่ง ลองขาย800ดูก่อนนะครับถ้าขายไม่ได้ <laughs> ผมก็ต้องขาย750นะครับอันนี้ก็คือเป็นสเต็ปการขาย นะครับของเหรียญที่ซื้อมานะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า <coughs> ทุนเราจะได้ไม่จมแล้วก็จะได้ไม่ขาดทุนนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับช่องผมอะ ทุนไม่เยอะนะครับผมซื้อมาขายไปผมก็เลยเน้นแต่เหรียญที่ผมสามารถขายได้เร็วๆนะครับซึ่งเหรียญตัวเนี้ย ถ้าพี่เขาตั้งราคาไว้สูงเกินไปอ่ะผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมแจ้งตรงๆเลยบางรายการที่ผมที่เพื่อนๆ <coughs> ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูแล้วบางรายการที่ผมซื้อไม่ได้บางทีผมเกรงใจนะครับเพราะว่าเหรียญสวยเหรียญแบบในกลุ่มซื้อขายเหรียญแบบช่องอื่นๆทำโปรโมทว่าราคาแพงนะครับพอส่งมาขายช่องผมผมตีราคาไว้ต่ำบางเหรียญ ผมก็ไม่กล้าตีราคาให้นะครับเพราะผมกลัวโดนด่านะครับแต่ว่า ถ้าเหรียญไหนผมซื้อได้ ผมก็ซื้อผมจะเสนอราคาไปก่อนถ้า พอใจที่จะขายผมก็ซื้อนะครับหลักการในการซื้อของผมอ่ะผมต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะครับคำนึงถึงราคาในกลุ่มซื้อขายซื้อมาแล้วผมจะขายได้ไหม อันนั้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วผมขายไม่ได้ผมไม่ใช่นักสะสมนะครับผมไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยยกตัวอย่างให้แบบ เข้าใจเลยนะครับผม <coughs> รายการรับซื้ออาจจะไม่หลากหลายเหมือนช่องใหญ่ๆระดับประเทศช่องใหญ่ๆระดับประเทศเขาสามารถซื้อได้หมดนะครับเพราะทุนเขาอ่ะมันคนระดับนะครับทุนเขาหลากหลายร้อยล้านนะครับ <coughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับทุนของร้านใหญ่ๆระดับประเทศอ่ะ <coughs> หลักร้อยล้านนะครับ ซึ่งช่องผมแจ้งเสมอว่าผมเป็นช่องเล็กๆนะครับก็เลยรับซื้อได้จำกัดนะครับอันนี้ก็คือพูดตรงๆนะครับส่วนเหรียญตัวนี้ ยกตัวอย่างให้ดูเลยอันเนี้ยผมเสนอราคาพี่เข้าไป700ผมจะเสนอ600มันก็ ใจจริงก็อยากเสนอ600นะครับแต่ก็คือ <coughs> มันก็ไม่เป็นไรนะครับเราพูดคุยกันได้นะครับเราไม่ใช่ว่ากดราคาคือเราซื้อแล้วเราต้องไปขายต่อได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมา700นะครับหน้าเหรียญ600ตัวนี้นะครับผมแจ้งไว้เลยนะครับแล้วผมขาย เหรียญละ800นะครับ ก็มีกำไรมันต้องมีกำไรนะครับแล้วก็ กำไรพอประมาณไม่ใช่ว่ากำไรสูงสูงจนเก็บไว้เป็นเดือนก็ออกไม่ได้อันนั้นก็เป็นการจมทุนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ทุนน้อยนะครับเราเลือกเล่นนะครับเราไม่ใช่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่แต่ละช่องเขาบอกให้เก็บเราเก็บหมดเลยจนเราไม่มีทุนนะครับ เรามีทุนน้อย เราต้องศึกษาแล้วเราต้องดูเหรียญที่มันขายได้เร็ว กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่เราขายบ่อยๆ นะครับกำไรน้อยไม่เป็นไรอย่าขาดทุนแล้วเราขายได้บ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะเก็บตรงนั้นเก็บอะไร <coughs> เก็บกำไรส่วนน้อยๆตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้า <coughs> หลายๆท่าน เก็บไว้เก็งกำไร รอที่จะขายในอีก10ปี นะครับ <coughs> ผมอยากแนะนำนะครับว่า มันไม่ถูกต้อง 100% นะครับถ้าท่านจะเก็งกำไรจะเก็บไว้ขายท่านต้องเริ่มฝึกขายตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถ้าท่านรออีก10ปีท่านจะไปเริ่มฝึกขายในอีก10ปีข้างหน้า ท่านไม่ทันคนอื่นนะครับ เราฝึกขายเล็กๆน้อยๆไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่คือผม พอที่จะเอาตัวผมรอดได้นะครับแค่นั้นเองนะครับผมรู้ส่งเหรียญนี้มาเหรียญละ400เหรียญเดียว <coughs> ผมช่วย ค่าจัดส่งได้30บาทนะครับเพราะคือช่วยเยอะกว่านี้ผมก็ นะครับผมก็ต้องมีกำไรบ้างนะครับเหมือนตัวเนี้ยเหรียญมันเฉลี่ยกันได้กำไรตัวนี้นิดนึงได้กำไรตัวนี้ด้วย โอเคเหรียญค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมช่วยค่าจัดส่งได้50บาทอันนี้ก็คือ <coughs> แล้วแต่กรณีนะครับแล้วแต่ราคาเหรียญด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับที่เล็กๆน้อยๆนะครับคือช่วยค่าจัดส่งก็คือผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ถือว่าช่วยกันซื้อนะครับซึ่งผมก็ไปขายผมก็ได้กำไรไม่ผมก็ถ้าขาดทุนผมก็คงจะไม่ช่วยค่าจัดส่งนะครับอันนี้ก็คือเป็น ร้านอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะครับก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ <laughs> จะทำคลิปสั้นๆทีไรยาวทุกทีเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้ก่อนนะครับจากนครนายกที่ส่งเหรียญมาขายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับก็สำหรับท่านที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับหรือต้องการจะ หาแนวทางในการที่จะเริ่มเป็นพ่อค้าหารายได้นะครับ อาจจะไม่ต้องส่งมาขายผมนะครับส่งไปขายในเปิดบัญชี Shopee Lazada หรือว่าไปขาย ในสื่อออนไลน์ทำเว็บขายเองอันนั้นก็ได้นะครับลองดูนะครับลองคิดแต่เพื่อนๆต้องรู้ราคาเหรียญที่ซื้อแล้วก็ราคาเหรียญที่ขายออกได้เร็วนะครับอันนั้นก็คือจะทำให้ เป็นอะไรที่หมุนได้เร็วนะครับไม่ทุนไม่จมในเหรียญเยอะนะครับก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ <laughs> พูดไม่ค่อยถูกเลยนะครับวันนี้อาจจะติดขัดไปหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ